อันนี้อีกกี่วันเนี่ย อีกสิบเอ็ดวัน ร้านค้า ซื้อมา คือแบบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อาวุธอะ อืม สุ่ม สุ่มอาวุธนี่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ สิทธิ์ได้นะ เออ มีแปดลูกว่ะ สุ่มไปทีละลูกแล้วกัน โอ้โห ฟ้าครับผม ชัดเจน ไม่ต้องถามอะไรเลย ไปอีกลูก มุเอ้ย ทอง
อืม
เฮ้ย ขี้ไอ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย เอาว่ะ
ไลฟ์มัน delay น่ะ
อะไรได้ได้ได้อะไรนะ
แป๊บนึง
ได้ขี่
ไลฟ์ไลฟ์มัน delay
เอาดี
นี่ไงทองจริงทองจริง
เออ ทองจริง
ไอแฮมทองจริง
ทองจริง
เฮ้ย
ได้ขี่
โอ้โหของแท้คนนี้
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่า
ไอ้เห
ลาแชี้คาน
ย
โอ้พี่เอาดวงให้ผมบ้าง
ขนมนั้นคนทองมาให้หมดโอ้โหแม่งกดพี่เต้กดทีละลูกกดไปสี่เม็ดได้เลย
<laughs>
เฮ้ยโห
สี่เม็ด
เกิน
กดกดกดไปเม็ดสองเอง
เท่านั้น เฮ้ยพี่พี่พี่แชร์ดิแชร์